สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Film Channel นำท่านไปชมที่โรงเรียนบ้านโคกสุมุ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีผู้อำนวยการผู้หญิงคนเก่งคอยต้อนรับ ทีมงานสโมสรโรตารี และทีมงาน วาย อี ซี เพื่อเข้ามอบหนังสือ เป็นโครงการเพื่อการศึกษาเพื่อเด็ก ในวันนี้
สวัสดีนะคะ ดิฉันสมพิษเจริญบุญพาณิชย์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสุมุค่ะก็โรงเรียนบ้านโคกสุมุของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่หมู่สามค่ะตำบลบางปออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ค่ะ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า คนค่ะ เปิดสอนระดับชั้น อนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ โรงเรียนของเรานั้นมีบุคลากรทั้งสิ้นนะคะ ที่เป็นสายผู้สอนมีอยู่ สิบเอ็ด ท่านค่ะ แล้วก็เป็นบุคลากรเสริมอื่นๆ รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ท่านค่ะ ก็สำหรับโรงเรียนนะคะ มีจัดการเรียนการสอนที่เน้น สาม วิค่ะ หนึ่ง วิชาการค่ะ และสอง ทางด้านวิชาชีพค่ะ และสาม ในส่วนของวิชาชีวิตค่ะ ในส่วนของวิชาการเราก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรนะคะ ในในในทุกๆมาตรฐานของหลักสูตรค่ะ ในส่วนของวิชาชีพโรงเรียนของเรามีการส่งเสริมในเรื่องของการทำอาชีพนะคะ เรียกว่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนนะคะเป็นส่วนของผ้า ผ้าคลุม ที่เป็นการถ่ายโอนสีจากธรรมชาตินะคะสองเป็นกิจกรรมบาติกค่ะ นักเรียนของเราเรียนรู้เรื่องการทำบาติก โดยที่ความพิเศษก็คือ เราทำแม่พิมพ์นะคะ ที่ นักเรียนประดิษฐ์เองจากไม้ไอศครีมค่ะทำมาเป็นลวดลายนะคะ เป็นผืนผ้าบาติก แล้วก็อย่างที่สามเรามีการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ในส่วนของการปลูกผักเลี้ยงปลาเพาะเห็ดต่างๆค่ะ และสี่กิจกรรมในส่วนของการ สร้างอาชีพทำขนมนะคะ ซึ่งเราจะจัดสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะ ให้นักเรียนทุกห้องเนี่ยได้มีโอกาสในส่วนของการทำขนม แล้วก็จำหน่ายให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองค่ะ และวันนี้เราได้รับการสนับสนุนนะคะ จากสโมสรโรตารี่ในส่วนของ หนังสือ และก็อุปกรณ์สีต่างๆ ให้กับลูกๆ ถือว่าเป็นการส่งเสริมในส่วนของวิชาการนะคะ ในส่วนให้แก่โรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งในส่วนของหนังสือนั้นนับเป็น เรียกว่าเป็นคลังสมบัติในเรื่องของ เหมือนเป็นทรัพย์ที่ ทำให้เด็กๆของเราเนี่ยเติมเต็มในส่วนของคลังความรู้นะคะ ที่จะนำไปใช้ทั้งด้านวิชาการทั้งด้านอาชีพ หรือแม้แต่ทักษะชีวิตเองก็ล้วนมาจากหนังสือทั้งสิ้นนะคะ ดิฉันในนามของ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสุมุก็ขอขอบคุณทางสโมสรโรตารี่แล้วก็ วาย อี ซี นะคะ ที่เข้ามา สนับสนุนและก็ให้ความอนุเคราะห์ในส่วนของคลังความรู้ต่างๆแก่ลูกๆโคกสุมุของเราค่ะค่ะโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ปากกาด้วยอ่าดินสอยางลบให้กับน้องประถมแล้วก็น้องอนุบาลด้วยก็ให้น้องได้ใช้ ของพวกนี้อ่าอย่างพูดง่ายๆว่าให้ใช้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้อ่านหนังสืออย่างเต็มที่นะลูกนะ
โรตารี่ที่มามอบหนังสือให้กับพวกหนูๆในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เอาเลยพูดเลย
ค่ะ
อ่าชั้นปไหนอ่าโรงเรียน ขอขอบขอขอบคุณครับ
ขอบคุณผม ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นทุน เล็กๆน้อยๆนะลูกเอาไว้ให้ อ่าเป็นทุนการศึกษาของลูกๆนะคะทั้งสองท่านเดี๋ยวกลับไปก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เก็บนะคะเอาไว้ได้ใช้ เวลามาโรงเรียน ไม่ใช่เป็นค่าขนมซื้อหนม
วันนี้หนูได้รับทุนมาหนูซื้อเงาะมาฝากพ่อมาแต่เงินเก็บไว้ไปเก็บตามสวนเลยเก็บตามสวนก่อนนะนะลูกนะไป
สอนเด็กจริงๆเลย
ใช่เลยพี่เราต้องตอบแทนเลยในเมื่อเรามีต้องตอบแทน
ที่โรงเรียนนักเรียนทุกคนจะมีบัญชีเป็นของตัวเองค่ะก็ ค่ะทางธนาคารอิสลามเขาก็จะเข้ามาเก็บเดือนละครั้งบริการให้ปกติถ้าได้ทุนได้อะไรเราก็จะให้ผู้ปกครองได้ฝากให้เป็นทุนให้กับนักเรียนค่ะจะเบิกจ่ายอีกครั้งหนึ่งก็คือจบป หก
โอ้
เป็นทุนในการศึกษาแต่นอกนอกจากว่าเขาจำเป็นจริงๆค่ะก็จะมี อัตราส่วนหรือว่าให้เบิก
วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่เราได้มาร่วมให้หนังสือน้องๆนะคะที่โรงเรียนบ้านโคกสุมุอ่านะคะก็หวังว่าหนังสือเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนอกจากได้ความรู้ในห้องเรียนแล้วก็ยังสามารถได้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะน้องก็สามารถที่จะเก็บไปแล้วก็เอาไปใช้ข้างนอกได้เช่นกันค่ะก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับน้องๆทุกๆคนนะคะ
ค่ะก็ในนามของ ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโคกสุมุนะคะเป็นตัวแทนของ คุณครูแล้วก็เด็กๆทุกคนวันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มามอบเรียกว่าเป็น เป็นทรัพย์สินทางปัญญาให้กับเด็กๆของเราในวันนี้นะคะแล้วก็ ขอสัญญาค่ะว่าเราจะใช้ ทุกๆอย่างที่เราได้รับมาวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนนะคะแล้วก็ เชื่อว่าสิ่งนี้จะนำประโยชน์ในระยะยาวแก่เด็กๆของเราสืบไปค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ